เอาละครับ สวัสดีครับน้องๆครับแหมนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel นะครับ แล้วก็อยู่กับพี่สมบอยเช่นเคยนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับเรายังอยู่กันในเกม ARBS นะฮะหรือว่า Animal นะครับ Revolt Battle Simulator นะครับกันอยู่นะครับอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่สมบอยนะครับไปลองโหลดพวกเวิร์กช็อปนะฮะใน Steam มานะครับหรือว่าเป็น mod นะฮะที่คนเขาทำไว้นะใน Steam นะครับสำหรับเกม ARBS นี่นะครับนี่นะฮะพี่สมบอยก็เข้าไปดูมาคร่าวๆนะครับก็ไปเจอคนนะที่เขาสร้าง Siren Head เอาไว้ด้วยนี่นะครับโอ้โหนะฮะปกติเนี่ยเราจะเห็น Siren Head ได้ในเกม Garry's Mod ซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าในเกม ARBS นี่นะครับก็มีคนทำมาเหมือนกันนะฮะนี่ดูรูปร่างหน้าตากันซะก่อนนะครับว้าวฟันแหลมนะครับแล้วก็มีอะไรยื่นออกมาครับนี่ นะฮะมีเป็นเหมือนอุปกรณ์นะที่จะทำเป็นเหมือนลิ้นนะฮะแล้วก็ส่วนลำตัวของเขาเนี่ยนะครับดูเหมือนจะทำมาจาก โลหะนะครับโลหะนี่ครับแล้วก็ไฮไลท์นะครับที่มือของ Siren Head นะครับมีเป็นเหมือนกรงเล็บด้วยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับและที่เท้านะครับก็ยังมีหนามๆแหลมๆแบบนี้อีกนะครับเอานะครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะครับความแข็งแกร่งของ Siren Head ดูนะครับว่าเก่งกาจขนาดไหนนะครับ ตัวละครเก่งๆในนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นมังกรใช่ไหมฮะที่เก่งที่สุดนะครับเดี๋ยวพี่สบอยลองเอามังกรมา test ดูเลยแล้วกันนะครับว่า Siren Head เราเนี่ยนะครับจะสามารถนะครับต่อกรกับมังกรได้หรือเปล่านะครับอ่ะประชันหน้ากันหน่อยนะครับ ไปครับ โอ้โหมังกรบินมาก่อนแล้วครับ Siren Head กระโดดกระเด้งกระดึงกระดังเข้าไป เอา อะไรครับนี่ <laughs> เดี๋ยวนะทำไมตายง่ายขนาดนี้ครับ โอ้แล้วข้างใน Siren Head นี่เหมือนจะมีโครงกระดูกอะไรอยู่ด้วยนะครับนี่ <laughs> เฮ้ย มีน็อตอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ตรงคอนะครับโอ้ยเดี๋ยวนะฮะเอามังกรมานี่อาจจะไอ้นี่เกินไปหรือเปล่าเอานะครับถ้างั้นเนี่ยทีม2เนี่ยพี่สบอยต้องขอเอาเป็นตัวนี้ก่อนนะเป็นตัวละครที่พี่สบอยปรับเลือดไว้แล้วนะครับนั่นก็คือ โกโร่นะครับโกโร่ โกโร่ตัวนี้นะครับพี่สบอยปรับเลือดนะฮะปรับเลือดไว้แล้วนะครับมันจะได้อึดๆหน่อยนะฮะเราจะได้ดูว่า Siren Head เราเนี่ยนะครับต่อสู้แอนิเมชันเป็นยังไงบ้างนะครับนะครับคุณโกโร่เราก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ ไปเลย มาแล้วครับ Siren Head กระโดดกระเด้งกระดึงกระดังเข้ามาแบบนี้ครับ แล้วยังไงครับเตะด้วยนี่ครับหนามที่เท้าไปก่อนหนึ่งทีเอาละครับโอ้โหโดนเฉาะเข้าไปครับ kong โดนเฉาะเข้าไป นะโกโร่ของเราโดนเฉาะเข้าไปแบบนี้นะครับ พยายามจะสู้ครับพยายามจะสู้ครับแต่ว่านะพี่สบอยปรับให้เขาเน้นตั้งรับซะส่วนใหญ่นะครับเขาเลยไม่ค่อยโจมตีอะไรนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ปรับเลือด kong เนี่ยให้เยอะหน่อยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยโดน Siren Head แทงแป๊บเดียวก็ตายแล้วนะฮะ เอาละครับนี่ฮะเราจะได้เห็นแอนิเมชันของ Siren Head บ้างแล้วนะครับว่าเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้ kong ก็พยายามปัดป้องอย่างเดียวนะฮะ อ่ะนะฮะทีนี้เพื่อความมันนะครับเดี๋ยวพี่สบอยนะครับลองให้ฝั่งทีม2เนี่ยนะฮะเป็นพวกทีม kong แบบสู้ได้แล้วนะเอาแบบว่าเริ่มมีปากมีเสียงกับเขาได้บ้างนะครับนี่ฮะโอ้ คิง kong หน้าตาบ้องแบ๊วจังเลยครับโอ้ยเหมือนเป็นเด็กน้อยนะฮะจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับต่อไปคิง kong ที่โตขึ้นมาหน่อยนะฮะนี่ครับคิง kong หนุ่มนะคิง kong หนุ่มหน้าตาต้องเคร่งขรึมอ้าวไปไหนแล้ว นี่ฮะหน้าตาต้องเคร่งขรึมแบบนี้นะครับ ตามด้วยน็อกเอาท์อะไรครับนี่คิง kong โอ้โหตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอีก นะตัวนี้เริ่มเป็นวัยผู้ใหญ่แล้วนะครับโตเต็มวัยนะฮะหน้าตาจะแบบนี้นะครับต่อด้วยอะไรดิวูฟเวอริล่านะครับคิง kong หมาป่าหรือเปล่า นี่นะฮะโอ้ยใส่ถุงมือหมัดทองด้วย นะฮะวันพันแมนหรือเปล่านะครับโอ้มีรองเท้าด้วยนะครับโอ้ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับอ่ะแล้วตัวนี้อะไรครับเขาชื่อว่าคิงคุงนะหรือคิงคังอ่านว่ายังไงนะฮะโอ้โหนี่นะนี่นะทำหน้าเอาจริงมาเลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นพวกคิง kong ถือลูกตุ้มนะฮะคิง kong ถือดาบนะคิง kong ส่งพิซซ่านะครับแล้วก็ปิดด้วย โกโร่ the Giant นะครับมาลองดูเลยมีหลาย skin ด้วยนะฮะโอ้ตบไปโดนเพื่อนตัวเองแล้วครับ โอ้เลยฮะคิง kong โกโร่ล่างอะไรครับนี่เอ้านะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าไซเลนเฮดคนเดียวเดี๋ยวจะจัดการได้หรือเปล่านะครับพร้อมแล้วนะครับไปดูเลย นี่มาจัดการพวกนี้เลย เอาแล้วนี่ครับเดินมาแล้วอุกะอุกะอุกะอุกาแล้วอุกาแล้วโดน ไซเลนเฮดมีกรงเล็บเข้าไป เอาครับไซเลนเฮดพยายามเหวี่ยงเหล่าคิง kong ทั้งหลายนะครับ นี่นะฮะ เหล่าคิง kong ก็พยายามสู้นะครับแล้วโดนหนามปักตูดเข้าไปครับโกโล the Giant ยังไงครับโอ้แต่ไซเลนเฮดแตกนะครับ โอ้โห นี่ฮะ เจอเผ่าอุกะอุกะเข้าไปนะครับ โอ้ นี่นะ โหดจริงๆนะครับเนี่ย อ่ะนะครับทีม Siren Head เนี่ยมาคนเดียวเนี่ยอาจจะน้อยเกินไปนะครับอาจจะเป็นงานที่ยากเกินไปนะครับเดี๋ยวพี่สบอยนะครับลองส่ง mod มาเพิ่มนะนั่นตัวไหนดีเนี่ยนะ ตัวนี้แล้วกัน Crimson Kraken นะฮะเขาบอกว่าเป็น Crimson Kraken เป็นยังไง โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นเหมือน ปลาหมึกคราเคนนะฮะที่มีหนาม อยู่ตามหนวดแบบนี้นะครับโอ้โหเนี่ยฮะประดิษฐ์มาจากอะไรครับนี่ นะอย่างกับพวกยานอวกาศไซไฟเลย เอาละครับแก๊งคิง kong ที่ทำเป็นซ่านะครับทำเป็นซ่าเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวเจอกับไซเลนเฮดที่พาเพื่อนมาด้วยแบบนี้นะครับจะไหวหรือเปล่านะครับพร้อมแล้วไปเลย อุกะอุกะอุกะไฟกันแล้วอุกะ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 แล้วทางนี้ตั้งหลักได้หรือยังครับเฮ้ยพ่นไฟได้ด้วยครับโอ้โห เอาแล้วล่วงไปแล้วหูล่วงไป3นี่ครับแล้วผัวไปเกี่ยวกับไซเลนเฮดอยู่ครับ ไซเลนเฮดนี่ครับบอกว่าฉันไปเรียกเพื่อนเรียกหัวหน้ามาแล้วนะ นี่นะฮะโอ้ยโกโลพยายามจะ กระชากแขนไซเลนเฮดให้หลุดนะครับ และไซเลนเฮดแตกไปก่อนแล้วครับ เอาครับตอนนี้เหลือแต่คริมสันคาเค้นพ่นไฟเผาคิง kong ย่างไปอีกทีหนึ่ง ไหวไหมไหวไหม โอ้ไม่ไหวนะครับเหลือใคร ทำไมเกมยังไม่จบ โอ้นี่ฮะดูเหมือนจะเหลือเด็กน้อยคิง kong เด็กน้อยอยู่คนเดียวนะครับที่ อาแกทำอะไรกับตูดแกอยู่ <laughs> เดี๋ยวนะฮะ แกเอามือไปลองตรงนี้ทำไมก็นี่ โอ้มันช่างดูแปลกๆนะครับ และคาเค้นเรานะอ๋อหรือว่าคาเค้นมันต้องอยู่ในน้ำหรือเปล่าครับมันถึงจะเคลื่อนไหวได้ดีอ่ะนะฮะดูเหมือนว่าคาเค้นก็ขยับไม่ได้แล้วนะครับและพี่สบอยเดี๋ยวก็ไปขยับน้องจ๋อคนนี้ไม่ได้นะครับอ่ะทางนั้นนะครับจบแมตช์นี้ไปก่อนแล้วกัน เอาละฮะนอกจาก mod Siren Head mod Crimson Kraken แล้วนะครับพี่สบอยก็ยังโหลด mod ที่เกี่ยวกับพวกFNAF นะฮะ Five Nights at Freddy มาด้วยนี่นะครับตัวนี้ Buff Helpy นะครับ Buff Helpy นี่หุ่นเหมือนพวกใจเกเรนะฮะแต่ว่าหน้าเป็นหมีแบบนี้นะครับแล้วก็ชิก้าครับชิก้าจะเป็นยังไงชิก้าครับอ้าวนี่ฮะ Let's Eat นะฮะชิก้าเราก็มานะครับ ตามด้วยอะไรครับนี่ชิก้าเบบี้แล้วไม่แน่ใจนะเหมือนจะใช่นะครับอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่น่าจะมาจาก FNAF เหมือนกันนะฮะ เรียกได้ว่าเนี่ย mod FNAF เนี่ยมีเยอะเลยนะครับใน Steam นะครับเดี๋ยวพี่สบอยขอเสกมาเรื่อยๆก่อนนะครับ DJ Music Man ก็มีนี่ฮะ DJ Music Man ใน นะฮะบอนนี่ถือกีตาร์ก็มานะบอนนี่นะเฟรดดี้แฟสแบร์นะครับเฟรดดี้แกมบล็อกมานะฮะแล้วก็อันนี้อะไรครับ ทำไมพี่สบอยใช้ mod เยอะๆแล้วรู้สึกมัน lag ๆไงไม่รู้นะฮะ จะไหวปะครับนี่คอมพี่สบอย เดี๋ยวนะฮะมันทำไมมันกระตุกกระตุก lag ๆแบบนี้นะฮะอ่ะนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวลองไปเท่านี้ดูก่อนนะครับเยอะกว่านี้เดี๋ยวอาจจะ lag กว่านี้นะครับ ไป โอ้โหเดี๋ยวนะทำไมเสกตัวละครจาก mod มาแล้วมัน lag ได้ขนาดนี้ครับเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้เดี๋ยว เอายังไงดี นะ โอ้ดูกันแบบแหลกๆไปก่อน โอ้ดูแบบแหลกๆก็ดูไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวเขาเบรกก่อนเขาเบรกก่อน อ่ะนะครับทีมแก๊งเฟดดี้เมื่อกี้เนี่ยเสกมาเยอะแล้วมันก็ lag นะครับไม่รู้เป็นอะไรเนาะพี่สมบัติก็ยังงงเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปหาวิธีแก้ก่อนนะครับ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขอข้ามไปดู mod ที่น่าสนใจตัวอื่นก่อนอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยชื่ออะไรเดี๋ยวพี่สมบัติจำไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวลองดูกันหน่อยว้า ว ว้าว โอ้โห ดูเหมือนจะเป็นก็อดซิลล่าอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ นี่นะฮะ โอ้มีน่าจะมีลำแสงเลเซอร์ที่ปากด้วยนะฮะ หรือว่าเป็นก็อดซิลล่าเลโก้หรือเปล่านะฮะเอามาต่อกันเป็นแบบนี้นะฮะอ้าวนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าแก๊งอุกะอุกะของเรานะครับจะสามารถต่อกรกับก็อดซิลล่าเลโก้แบบนั้นได้หรือเปล่านะครับแต่พร้อมแล้วนะครับไปเลย ไป อุกะอุกะทำงานไปครับอุกะอุกะโอ้โหโอ้ย โอ้แค่หันมาฉีดเลเซอร์ครับเหลือใคร โกโลเดอะไจแอนโดนไปอีกหนึ่งนะครับ โอ้โห กระเด็นเลยครับ โอ้โหตัวนั้นท่าทางจะโหดนะครับนั่น เอาละครับโหดโหดแบบนี้เนี่ยลองเจอกับ mod นี้หน่อยนะฮะ mod ที่ชื่อว่าโบนเลเวทานนะครับเลเวทานนี่คือพวกปลายักษ์นะฮะแต่นี่เป็นปลายักษ์เวอร์ชั่นกระดูก นะฮะแต่ว่าปลาเนี่ยมันต้องอยู่ในน้ำนะไม่รู้ว่าอยู่บนบกนี่จะสู้ได้หรือเปล่านะครับ ไปแล้วเอ้ยไปได้อยู่กระดึบกระดึบไปแล้วลอยกลางอากาศไปแบบนี้ เอ้ยโดนเลเซอร์ไปทีนึง โอ้ ตายนะครับ <laughs> ตัวนี้ทำไมมันโหดจังครับนี่ นะฮะโอ้โหโหดจริงๆนะครับเลเซอร์เขาแรงจริงๆนะฮะ อ่ะนะได้ข้อมูลไปแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่า ShinSpino นะครับเขาบอกว่านะครับเป็นการ combination นะครับหรือว่าเป็นการรวมกันระหว่างชินก็อดซิลล่านะครับแล้วก็ อะไรสไปโนซอรัสนะครับสไปโนซอรัสนี่ปกติมันเป็นตัวไหนนะฮะเดี๋ยวพี่สบอยขอดูแป๊บหนึ่งนะ นี่สไปโนซอรัสเนี่ยปกติมันเป็นตัวที่เป็นไดโนเสาร์พันธุ์นี้นะฮะ นี่สไปโนซอรัสนะครับสไปโนซอรัสเราเนี่ยอยู่ดีนะไปรวมร่างกับชินก็อดซิลล่ามานะครับกลายเป็นโหดมาเลยนะครับ เอาละฮะในเมื่อชินสไปโนซอรัสนะมันเก่งกาจขนาดนี้นะครับรอบนี้นะครับพี่สบอยเนี่ยเสกเราฝูงมังกรนะฝูงมังกรเนี่ยเอามาลายล้อมเลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่า ฝูงมังกรเนี่ยน่าจะประมาณเท่าไหร่19ตัวแล้วอ่ะแถมให้อีกตัวเป็น20นะจะได้ เลขถ้วนๆหน่อย นี่นะครับมังกร20ตัวนะครับเจอกับชินสไปโนซอรัสนะครับจะไหวหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลย เริ่มแล้วนะครับโอ้ยชินสไปโนซอรัสมาถึงก็ฉีดเลเซอร์ไปก่อนแต่เหล่ามังกรไม่ยอมนะครับไม่ยอมแล้วนะครับเอาแล้วมังกรตรงนู้นมัวทำอะไรอยู่ครับ โอ้นะฮะเอาแล้วครับอุ้ย นี่ฮะชินสไปโนซอรัสโอ้โหเหล่ามังกรพวกนี้เหมือนจะยอมซีโรลาบหรือเปล่าฮะหรือว่ามองไม่เห็นครับโอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้ไม่น่าจะมองไม่เห็นนะครับ เอาครับเอายังไงครับ ยอมซีโรลาบยอมเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ โอ้ทำไมค้างครับดิ <laughs> ไม่เห็นนะครับนู่นตัวเบลเลอร์เลย เอาฮะชินสไปโนซอรัสเราตอนนี้เนี่ยเหมือนจะติดอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะแล้วเพิ่งจะบินมานะเพิ่งจะสังเกตเห็นนะครับ โอ้โหหน้าตาถั่วจริงๆนะครับสำหรับมังกรพวกนี้นะครับ เอาครับมาเหลืออีกประมาณ3ตัว2ตัวนะครับ ชินสไปโนซอรัสเรานะครับจะต้องมาจัดการมังกรให้หมดสิ้นนะครับ ยังไงครับ เรียบร้อยนะครับโอ้โหนี่นะชินสไปโนซอรัสเราโหดจริงๆอ่ะนะทีนี้พี่สบอยอยากจะรู้นะครับว่าเดี๋ยวนอกจากท่าพ่นเลเซอร์ของเจ้าตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับมันมีท่าไหนได้อีกนะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้ kong โกโร่ผู้อดทนของเรานะครับเป็นกระสอบทรายต่อนะครับบ้า เริ่มเลย เอาแล้วครับโอ้นี่มันมีท่าข่วนหรือเปล่า เอาขากระทืบ เอาครับโกโร่เราพยายามเข้าไปอยู่ด้านใต้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องโดนเลเซอร์แบบนั้นนะครับ โกโร่เราทำไงครับ โกโร่ยังเมาอยู่นะ อยู่ด้านใต้แบบนี้ก็ทำตัวไม่ถูกครับ เอาครับ ชินก็อดซิลล่าครับพยายามจะใช้ขากระทืบไปไม่ใช่ชินก็อดซิลล่าชินสไปโนซอรัสนะฮะ ดีนะพูดชื่อผิด เอานะโกโร่เราก็พยายามเข้าไปดมเท้าของ ชินสไปโนซอรัสอยู่ได้นะครับ หรือว่าเป็นการหลบ damage ที่ชาญฉลาดของเขานะฮะ เอาครับ ชินสไปโนซอรัสเนี่ยตัวใหญ่ก็อาจจะเทอะทะไปหน่อยนะครับโอ้โหดีฮะ โอ้เทคนิคคือต้อง ให้ นี่ฮะให้คู่ต่อสู้เนี่ยไปอยู่ที่ด้านใต้นะครับชินสไปโนซอรัสเราจะพ่นไม่โดนนะครับโอ้โหดีนะฮะ อ่ะนะฮะส่งท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยไฮไลท์ก็คือชินสไปโนซอรัสละกันนะครับเดี๋ยวเรานะฮะเดี๋ยวจะให้เราไดโนเสาร์ทั้งหมดนะครับต้องมาทำความ เคารพนะครับชินสไปโนซอรัสนี่นะฮะเราไดโนเสาร์ทั้งหลายก็พร้อมแล้วนะที่จะทำความเคารพด้วยการงับหาง <laughs> เอานะครับไปดูกันว่าเหล่าไดโนเสาร์จะเคารพได้หรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วไป เริ่มครับโอ้ยโอ้ยหนีครับเหมือนจะหนีกันหมดเลยเอาแล้วไปกัดกันเองหรือเปล่าครับเหล่าไดโนเสาร์ เว้ย <laughs> แทนที่จะไปสู้กับชินสไปโนซอรัสนะครับดันไปทะเลาะกันเองนะครับเหล่าไดโนเสาร์พวกนี้ดิ นะโอ้โหแล้วโดนชินสไปโนซอรัสตบให้มาอยู่เรียงกันหมด เอ้า อะไรครับนี่ จบเลยเหรอ จบเลยหรือเปล่า อ๋อหรือว่า เขาเป็นสายพันธุ์ กินพืชหรือเปล่าฮะนี่ฮะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าไดโนเสาร์สายพันธุ์อ้าวเดี๋ยวนะ ตัวนี้ก็ไม่ใช่กินพืชดิ แต่มันอยู่ด้วยกัน นะ เอ๊นะงงชักงงแล้ว นะครับก็เท่ากับว่าเนี่ยอ่ะชินสไปโนซอรัสเราเนี่ยนะครับก็มารับลูกๆหลานๆนะลูกๆหลานๆของเราไดโนเสาร์ของแกไปนะครับอ่ะนะก็เรียกได้ว่านะครับสนุกสนานกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาละครับน้องๆครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงก่อนแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูช่องพี่สมบอยกันโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรนะอย่าลืมติดตามดูกันต่อด้วยกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ